โอ้ยีดิเอาด้วย
เรามาแกะทุเรียนนอกฤดูกัน
โอ้
ดีๆเหลืองอ่อยแล้วมันร่วงมาเช้า
ไม่ไปเลย ไม่ต้องพูด แตะมันละมั้ง กระแทกเลย
ดังบัวบัวเลยวะ
อืม
นี่วิธีวิธีการปอกทุเรียนสุก แงะตูดก่อน
โอ้ยมันกัดหัวเขาฉันยุบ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 
ไงเนื้อ
พอยุงกัดหัวเขาหรือไงเนี่ย โอ้แต่ยุงกูจะเจ็บว่ะ คัน
ไงเนื้อ
ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ
ว้า
ว้าว หืมหอมลืมหอมลืม
โอ้ใช่ ชิม
เหมือนเอาทางนี้ลง
ใช่อ่ะชิมอ่ะอันนี้ลองดู
แข็ง
เออก็ชิมอันน้อยๆไม่ใช่เยอะมันใหญ่ นี่ทางนี้ลงนี่
อืมอืม
เป็นไง
หวาน หวานเจ็บป่ะ หวานดีว่ะ เรากินมันอร่อยดีอะ
ฮอนมันก็บอกแล้วบอกของมันยังกินหวานกินมันเลยที่ว่ามันนั่นโอ้โหทำไมมันมีขี้ดินขี้ฝุ่นวะเนี่ย
อืม
มันอร่อยดี
อุ้ยอร่อยกว่าหน้าทุเรียนอีก
อืม อันนี้อร่อยเนี่ยเนี่ยถ้าไอ้เป็น
นู่นนู่นนู่นไอ้ตัวนู่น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 แทะไม้ใหญ่นู่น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 
โอ้โห โอ้โห
อืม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 
ไต่ ไต่ไต่
อืมอืมเอาก็ดิบให้มันสักหน่อยนึง
นู่นน่ะในอันดิบใน
ดิบมันก็ไม่เคยกินเลยนะ
นั่นมันกินมันนะ
กินแต่มันมันไม่นั่น
นั่นสองตัวเนี่ยเดินมองจมูกจุ่มอยู่ได้ดีก็
อ่ะสิ่งนี้ไม่งอมมากอ่ะลอง คนทำคนทำ อืมโอเค
หวานดิ
เนาะ
หวาน
หนูล่ะ
อ่ะ
ซัดกันตอนเช้านี่เลยนะ
ดีแล้วล่ะช้าๆน่ะแดดไม่ร้อน
พอแดดออกก็พอดีแหละ
อันนี้มันอัพมัน
ทุเรียนออกฤทธิ์
อันนี้อัพมัน นี่กระตับมันโอ้โหเนื้อเต็มเปียเลยอัพมัน
อืม
เนื้อดี
อันน้อยๆก็มี
หวานดีว่ะมัน
อืมหวานมัน
เอาไหมพ่อ
อืมอร่อย
อืม
โน่นโน่นเห็นไหมอืมอืมอืม
โอ้มันเราจะได้กินแล้วหมดแรงแล้ว
อืมอืมจมูกดูจมูกเขาอืมอืมอืม
เนี่ยถ้าถ้ากวนนะก็จะเอาอันนี้ใส่หมดเนี่ยอร่อยนะมัน มันจะมันถ้าใส่ มันเยี่ยมเลยแหละ
ปูนี่ใหญ่ อืมปูนี่ปูเนื้อคู่
อือหือ
อืม
โอ้ยดูกับตับมันเอ็มเลยอ่ะนี่นี่อันนี้ตับนี่แข็ง เดี๋ยวจะไปจิ้มมันดิ
นู่นนู่นผูกนู่นผูกนู่น
โอ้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 
นี่อันนี้ อันนี้ที่คิดว่าจะไม่มี มีเฉย ใช้กล่องไว้
ไม่กินมากไม่เป็นหนึ่งแล้ว นู่นเลยสองตัวมันก็ยังชอบเนี่ยถ้ามันอยู่นะมันก็
เละ
อืม นู่นนู่นมองใหญ่แล้วนี่
เดี๋ยวไปให้ตายตั้งหน่อยก่อน
อืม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 
โอ้แม่ยังจะกัดอีก
อืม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 
อื ดูดิ กระต่าย
อืมอืม
กินแค่นี้พอลูกไม่เอามากอืม
มันร้อน
มันร้อนให้กินตัวละหน่อยพอ
อันนี้น่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ต้องมาเรียกคอยก่อน เดี๋ยวล้างมือก่อน เดี๋ยวเอาใหญ่
ไปไหน
เอาให้แม่สักเม็ดนึง
ผ่าดิกด มัน
กดที่มันช่ำนี่
มันมันยังเหนียวอยู่
มันมีเราเขียนช่ำ
ชุดนี้ ตัวถึงเอานิ้ว
ขนาดมันเป็นสามสี่รุ่นแล้วนะ อืม
มันมีน้อยมันมันมันมีน้อยน้อย
อืมมันมีน้อย
น้อยน้อยนี่
มันน้อยลูก
น้อยลูก มีน้อยลูกไปอย่างนี้แหละ
เม็ดหนึ่ง
คนแก่
อันอันนั้นมีอีกไหม
มีมีมี
มี
เดี๋ยวเอาไปนี่ไว้ก่อน
โอ้
อันนี้จริงใส่กล่องนี่ก็ได้นะเนาะ
อืม
ใครคุยข้าว
หมุนชามเนี่ย
อุ้ยมัน มันต้องกรีดตรงนี้แม่มันติด
ไหน
มันเละ
มันสุก สุกเรื่องอันนั้นนะกำลังพอดีเลยนะถ้าตัดมาบ่มเนี่ยไม่เกินไม่กี่วัน
อืม
พอดีเลยนะ
อืม
เมื่อวานนี้ว่าจะขึ้นดูแล้วนะ ตัวมัน
มันหล่นกระแทกสิ
อืม
มันกระแทก เนี่ย
จะขึ้นดูเท่าไหร่แล้ว
กินเท่าแรกก็แล้วไป
ก็สังสังเกตดูผิวมันเอ๊ะผิวมันนั่นนะ เดินสองสามวันมาแล้ว มีวันนั้นเมื่อวานนี้ ที่ถือไอ้ตะขอยาวไปตะขอเคาะมันไม่รู้เรื่อง
มันยาวมันฟังไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
ว้า พี่ยอ
โอ้โอ้โอ้ อ่ะหัวมันแอปมัน
เช่นตุ
อ่ะ
ยืนให้พ่อพ่อหึ
อยู่ในลูกอยู่ในลูกไม่เหือ
ยืนให้ เนี่ยตรงเนี้ยมันอร่อยมันไม่มีเม็ด
มันแป๊บ
อืม เสร็จแล้ว พามากินทุเรียนนอกฤดู บ๊ายบาย